มาเจอกับอลิสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอลิสนะคะมาแบ่งปันนะคะเกี่ยวกับวิธีนะคะซื้อ BNB เพื่อไป swap เหรียญ STAR VERSE นะคะ หลายคนนะคะถามนะคะ inbox เข้ามาหาลิสนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะว่านะคะอยากได้เหรียญนะคะ STAR VERSE นะคะไปเก็บไว้ครอบครองทำยังไงบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณนะคะต้องมี BNB ในมือก่อนนะคะทุกคนถึงจะสามารถนะคะไป swap เหรียญ STAR VERSE ได้นะคะในนะคะ Trust Wallet นะคะทุกคนอ้าวเรามาเริ่มนะคะพร้อมๆกันกับลิสได้เลยนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะทุกคน คุณนะคะเข้านะคะระบบ Bitazza ของคุณนะคะ แล้วนะคะคุณจะเห็นนะคะเกี่ยวกับนะคะหน้าตานะคะของนะคะ Bitazza ของเรานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้คุณนะคะเข้าไปฝากนะคะฝากเงินก่อนนะคะทุกคนฝากเงินเข้าระบบ Bitazza ก่อนนะคะทุกคนอลิสนะคะได้อัดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการฝากเงินเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนพอฝากเงินเสร็จเรียบร้อยนะคะ คุณนะคะจะเห็นนะคะยอดเงินนะคะของคุณนะคะว่าเท่าไหร่นะคะ แล้วนะคะให้เรานะคะสังเกตตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะซื้อนะคะซื้อขายนะคะ แล้วก็จะมีด้านล่างนะคะเหมือนกันเมนูด้านด้านล่างก็เหมือนกันนะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ ให้คุณเลือกนะคะหนึ่งที่นะคะทุกคนสามารถเลือกได้นะคะ เข้าได้ทั้งสองที่นะคะทุกคนอ้าวอลิสจะเลือกนะคะ ตรงนี้นะคะ พอกดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาจะนะคะโชว์หน้านี้นะคะทุกคนโชว์หน้านี้นะคะว่านะคะ ตอนนี้นะคะเหรียญนะคะอยู่นะคะที่เท่าไหร่นะคะ เขาจะโชว์ตรงนี้นะคะ ให้เรามาเปลี่ยนนะคะตรงนี้นะคะเป็น BNB นะคะทุกคนเป็น BNB นะคะอ้าวจะมาหน้านี้นะคะ ให้คุณเลือกนะคะ ตัวนี้นะคะทุกคน BNB นะคะ จะเป็นสีเหลืองๆนะ สี่เหลี่ยมนะคะทุกคนสังเกตดีๆนะคะ แล้วก็นะคะพอนะคะเราเลือกเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน เราก็นะคะมากดนะคะ กดสั่งซื้อนะคะ ซื้อตรงนี้นะคะทุกคน กดซื้อเลยนะคะทุกคนตรงนี้นะคะ กดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาจะมาหน้านี้ค่ะทุกคน มาหน้านี้นะคะ ตอนนี้นะคะอลิสนะคะมีนะคะ ในบัญชีนะคะ ห้าร้อยนะคะทุกคนนะคะ ตรงนี้สังเกตตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่านะคะอลิสนะคะจะเลือกนะคะเป็นนะคะ ตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ตรงนี้นะคะเป็นเปอร์เซ็นต์ คุณจะเลือกนะคะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่านะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของเงิน เงินที่คุณมีนะคะ แล้วก็ เจ็ดสิบห้า นะคะ หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งร้อย ก็คือ แม็กซิมัม เลยนะคะ หมดตักนะคะทุกคน อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ถ้าสมมุติว่านะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะได้ BNB เท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้ากด ยี่สิบห้า ตรงนี้นะคะ เขาจะคิดให้เลยนะคะ ได้ BNB นะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วก็ยอดเงินของเราเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับนะคะ ราคาเหรียญที่เรานะคะซื้อนะคะว่าขึ้นหรือลงนะคะทุกคน อ่า ต่อมานะคะ ถ้าสมมติว่านะคะ ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะนะคะ ตรงนี้นะคะ จะได้ BNB ศูนย์จุดศูนย์สองสอง นะคะ แล้วก็ยอดเงินเท่านี้นะคะทุกคน ต่อมาถ้า เจ็ดสิบห้า ล่ะ เจ็ดสิบห้า นะคะ กดตรงนี้นะคะ เป็นสีขาวๆนะคะ แล้วก็นะคะ เขาก็จะโชว์ BNB ให้เราว่านะคะ เราจะได้ ศูนย์จุดศูนย์สามสาม นะคะ แล้วก็นะคะ ยอดเงินเท่านี้นะคะทุกคน แต่ถ้านะคะเรานะคะเลือกนะคะ สูงสุดนะคะ หนึ่งร้อย นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็คือยอดเงินที่เรามีนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ เราจะได้ BNB ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า นะคะ แล้วก็ยอดเงินนะคะ ห้าร้อย นะคะ สี่บาทนะคะทุกคน ตรงนี้เขาจะสรุปให้เลยนะคะว่านะคะ นี่ค่ะ ราคาตอนนี้นะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมนะคะ เท่าไหร่ที่เราจะต้องเสียนะคะทุกคน ยอดสั่งซื้อทั้งหมดนะคะที่นะคะ เราจะได้ BNB นะคะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า นะคะทุกคน สุทธินะคะ หักค่าธรรมเนียมเรียบร้อยนะคะ จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ นะคะ อ้าวพอเราพอใจเรียบร้อยนะคะ ว่าเราจะนะคะซื้อ BNB เท่าไหร่นะคะ เราก็นะคะกดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่ากดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาจะมาหน้านี้นะคะ เขาจะสรุปนะคะให้เรานะคะ ตรงนี้นะคะที่อลิสบอกว่านะคะ รายละเอียดนะคะต่างๆนะคะ เขาจะสรุปให้นะคะ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ พอเราพอใจเรียบร้อยนะคะ เรากดยืนยันค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะโชว์นะคะตรงนี้นะคะว่านะคะเรามี BNB นะคะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้า นะคะทุกคน ที่ยอดนะคะตรงนี้นะคะยอด กราฟนะคะที่เราซื้อในขณะที่เราซื้อนะคะทุกคน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการซื้อ BNB นะคะ พอเราได้ BNB เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรานะคะ ตรงนี้นะคะลิจะนะคะวางเกี่ยวกับนะคะการฝากเงินนะคะ พอได้ BNB เสร็จนะคะ เราก็จะนะคะมานะคะมาถอนนะคะ ตรงนี้ไปดูคลิปนะคะ ไปดูคลิปที่อลิสนะคะ ได้ทำไว้ให้กับทุกคนนะคะทำการถอน พอเราถอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ BNB เข้า Trust Wallet ของเรานะคะ ตรงนี้ Trust Wallet นะคะ เข้า Trust Wallet ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่ตัวนี้นะคะของอลิสนะคะซื้อนะคะ ไป swap นะคะเหรียญ Star VERSE หมดแล้วนะคะ ทุกคนเหลือเท่านี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ พอเราได้ BNB เสร็จนะคะ เราก็มา swap นะคะ มา swap เหรียญนะคะ ตรงนี้นะคะอลิสก็ทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ถ้าใครอยากสะสมนะคะ อยากสะสมเหรียญนะคะ Star VERSE นะคะ ให้คุณทำตามขั้นตอนที่อลิสบอกนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้านะคะไปฝากนะคะ เงินในบีทาซ่านะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้คุณนะคะไปซื้อ BNB นะคะ พอซื้อ BNB เสร็จนะคะ ให้คุณไปนะคะโอน BNB นะคะ เข้า Trust Wallet นะคะ แล้วก็นะคะพอเหรียญ BNB เข้า Trust Wallet เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้คุณไป swap เหรียญนะคะ Star VERSE นะคะทุกคนอลิสทำคลิปไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองเข้าไปทำดูนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมติดตามอลิสด้วยนะคะ ซิมปันสุข by อลิสผู้มั่งคั่งนะคะทุกคน โอเคนะคะ วันนี้นะคะอลิสนะคะมาแบ่งปันให้พวกเราเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็แชร์แบ่งปันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอลิสต่อไปนะคะ รักๆทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า